ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมถ้าเล่น Facebook เนี่ยจะได้เห็นว่าจะมีการแชร์ภาพพยาบาลท่านหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีข้อความว่าทหารห้ามจีบ
ค่ะ อืม
พยาบาล เพราะทหารไม่ให้เราบรรจุข้าราชการ
ซึ่งตอนนั้นก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู
อ่ามัน่เป็นเรื่องที่แบบว่าเอ๊ะการบรรจุพยาบาลมันมีปัญหามันไม่มีตำแหน่งนะฮะก็มีภาพนี้ออกมา
ค่ะ อืม
ปรากฏล่าสุดข่าวสดเนี่ยไปสัมภาษณ์พยาบาลคนนี้ฮะชื่อว่าน้องแป้งปาริฉัตร
ค่ะ
ฉัตรศรีอายุ ยี่สิบหก นะฮะเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ น้องแป้งบอกว่าเรื่องที่มีการแชร์รูปของตัวเองไปและแคปชั่นว่าทหารห้ามจีบพยาบาลเนี่ยตัวเองไม่ได้โพสต์นะ
อ๋อ
ไม่ได้โพสต์นะฮะยืนยันว่าไม่ได้โพสต์
ค่ะ
แคปชั่นที่ออกไปเนี่ย ก็ไม่ใช่แบบนั้นด้วยนะฮะปกติตัวเองจะโพสต์ภาพตัวเองใน Facebook ทุกวันทั้งชุดทำงานชุดไปเที่ยว แล้วภาพดังกล่าวแคปชั่นเรื่องอื่น แต่ว่าไม่เกี่ยวกับทหารเลยไม่รู้ทำไมเนี่ยมันมีภาพแบบนั้นออกไป พอเรื่องนี้มันแชร์ออกไปเนี่ยปรากฏผู้บริหารโรงพยาบาลก็เรียกตัวเองไปสอบถามตัวเองก็ชี้แจงไปว่าไม่ได้ทำไม่ได้มีแคปชั่นแบบนั้นนะฮะแต่ต่อมาเนี่ยโลกโซเชียลก็เอาภาพของตัวเองไปโพสต์ต่อๆกันเป็นภาพตนส่วนชุดสวมชุดพยาบาลก็เลยเกิดกระแสดราม่าอีกครับว่าเอ๊ะมันไม่สมควรหรือเปล่าเอาชุดพยาบาลมาโพสต์แบบนี้มันดูเซ็กซี่กระโปรงมันสั้นอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องแป้งบอกว่าผู้บริหารโรงพยาบาลก็เรียกตัวเองมาตักเตือนบอกว่า ให้ตนทำตัวให้ดีอย่าทำผิดระเบียบโดยเฉพาะการเล่นมือถือในเวลางานไม่เหมาะสมก็ให้เซ็นรับทราบคำเตือนไปครั้งหนึ่งปรากฏว่ามันไม่จบฮะ ต่อมาเนี่ยมีผู้ใหญ่ของโรงพยาบาลบอกว่าทางสภากาชาดตำหนิเรื่องนี้มาอีกโดยเฉพาะเรื่องของดราม่าชุดพยาบาลฮะ ทางผู้ใหญ่เขาก็สั่งการว่าให้ลบ รูปที่สวมชุดพยาบาลออกจาก Facebook ให้หมดฮะ น้องแป้งบอกว่าวันนี้ฮะ ยี่สิบสอง พฤษภาคมทางผอ.โรงพยาบาลจะเรียกเข้ามาเพื่อสรุปว่าจะดำเนินการอย่างไรกรณีที่ตัวเองสวมชุดพยาบาลแล้วก็ถ่ายรูปลง Facebook ซึ่งตัวเองเห็นว่า ทำให้ผู้ใหญ่ลำบากใจจึงตัดสินใจลาออกแล้วฮะแจ้งแล้วว่าลาออกนะครับ
อืม
น้องเขาบอกว่าชุดพยาบาลที่แป้งสวมก็เป็นเครื่องแบบปกติกระโปรงมันอาจจะสั้นแต่พยาบาลคนอื่นๆก็สวมแบบนี้ซึ่งรูปที่ดูไม่เหมาะสมน่าจะเป็นช่วงภาพที่นั่งเวลานั่งเนี่ยกระโปรงมันก็จะขึ้นมาอีกใช่ไหมผู้หญิงก็จะรู้กันอยู่นะฮะมันก็จะถลกขึ้นมาอีกมันก็เลยดูสั้นไปใหญ่แต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
แป้งตัดสินใจแล้วขอลาออกจากการเป็นพยาบาลเพื่อความสบายใจ
อืม คือเธอก็มีเหตุผลส่วนตัวของเธอนะคะ ก็ตัดสินใจลาออก
เออ เนี่ยฮะ คือบางทีมันก็เหมือนเซนซิทีฟแล้วกระแส Facebook เนี่ยมันก็ไปไว
อืม คือทุกวันนี้ก็เป็นยุคของ Social ด้วยนะคะ
อ่าแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นกันแน่นะฮะที่ไปเป็นต้นเหตุในการโพสต์ข้อความเรื่องของการไม่ให้จีบแบบนั้นเนี่ยเพราะเธอบอกเธอยืนยันว่าเธอไม่เคยทำนะฮะ
อืม อืม ค่ะ